สวัสดีค่ะทุกคน Virtual idol ไอช่ามาแล้วค่ะ เย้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  ถ้าคุณเป็นกำลังใจให้ไอช่า ไอช่าก็จะเป็นกำลังใจให้คุณ ไอช่าจะเป็นทุกอย่างให้คุณเอง ทำไมทำไมแบบมันต้องเป็นหกสิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบผมชอบผมชอบขึ้นเรือผมชอบขึ้นเรือ ห้าสิบ เหนื่อยมากเลยขอพักก่อนนะไม่ไหวแล้ว อยากไปไหนได้ ขอบคุณทุกๆคนเลยที่ผ่านเข้ามาในชีวิตแล้วก็ทำให้ไอช่าเติบโตขึ้นมากมายขนาดนี้
ไอช่า Exploring the Star ยุคสมัยใหม่กำลังเริ่มขึ้น วันศุกร์ที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มตรง ที่ช่อง Aisha Channel ขอให้เสียงไอช่าส่งไปถึงพวกคุณนะคะ